หรือบางคนที่ออกจากคุกมาแล้วนะครับก็ก็ยังพร้อมจะสวามิภักดิ์ ต่อนายทักษิณชินวัตรเหมือนเดิม ยังคงเข้าไป เป็น ติงแตงให้ไปเป็น เขาเรียกว่าหมากให้นายทักษิณชินวัตร เดินให้เหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คลับเฮาส์ที่นายทักษิณชินวัตรพูดในรอบนี้แม่ พูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้แก้ปัญหาเศรษฐกิจพูดถึงเรื่องข้าวเรื่องของราคาน้ำมัน วันนี้นะครับถ้าเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับก็ดูเหมือนว่าข่าวก็ใกล้ๆเคียงเนาะใกล้เคียงกับกับทุกๆวัน ก็คือฝากฝั่งค้านฝ่ายค้านก็ออกมา โจมตีรัฐบาลโดยที่ ไม่รู้ละทำอะไรก็ผิดบทนะแต่ว่าอันนึงที่น่าสนใจคือเรื่องของการอภิปราย ในสภาวันนี้ที่มีการตั้งกระทู้ถามสดนะครับจากพรรคฝ่ายค้านนะครับก็พูดถึงเรื่องรัฐบาลไทยนะครับ รัฐมนตรีเดินทางไปพม่าทำไมไปเมียนมาทำไม นะครับ ไปแล้วทำให้ไม่ได้รับการยอมรับ จาก ประเทศตะวันตกเพราะว่า เมียนมานั้นมีการปฏิวัติก็ว่ากันไปแต่รัฐมนตรีตอบดีมากครับ ตอบได้ชัดเจนนะครับว่าไปไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการมอบ สิ่งของนะครับมอบสิ่งให้สิ่งของที่มอบให้ผมว่าชัดเจนนะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเพราะนั้นคงไม่ต้องไปพูดซ้ำตรงนั้นแต่ที่ผมเรื่องหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่า ไอ้ประโยคที่ว่าอย่าไปพม่าหรืออย่าไปเมียนมาเนี่ย มันมาจากคลับเฮาส์ของนายทักษิณชินวัตรนะครับ นายทักษิณเนี่ยพูดในคลับเฮาส์ว่า ไปทำไมพม่า ต้องไปสิงคโปร์ไปมาเลเซียไปมาเลเซียไปสิงคโปร์สินะฮะไปถามสิว่าทำไม ประเทศพวกนี้นะครับถึงไม่ยอมให้คนไทยเข้าประเทศโดยไม่ถูกกักตัวสิบสี่วันว่าไปนู่น มันเป็นประโยคที่ ก๊อปปี้กันมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับนะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่แบบนำเอาแนวคิดของนายทักษิณชินวัตรมาพูดต่อ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นพรรคของใคร และใครที่ทำหน้าที่เป็นลิ่วล้อ ก็จะรับการสมนาคุณเป็นอย่างนี้มาตลอดครับ ถึงขนาดบางคนนะครับ รู้ว่าทำผิด รู้ว่าผิดกฎหมายแต่เพราะว่าราบยศสรรเสริญ อยากได้อยากมีอยากเป็น ก็ยอมทำ แล้วก็จบลงที่ติดคุก มีที่มีทั้งที่ยังติดอยู่แล้วก็ที่ออกจากคุกมาแล้ว และบางคนที่ออกจากคุกมาแล้วนะครับก็ก็ยังพร้อมจะสวามิภักดิ์ ต่อนายทักษิณชินวัตรเหมือนเดิม ยังคงเข้าไป เป็น ติงแตงให้ไปเป็น เขาเรียกว่าหมากให้นายทักษิณชินวัตร เดินให้เหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คลับเฮาส์ที่นายทักษิณชินวัตรพูดในรอบนี้แหม พูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้แก้ปัญหาเศรษฐกิจพูดถึงเรื่องข้าวเรื่องของราคาน้ำมันโอ้พูดเยอะมากครับ เก่งจริงๆครับ <laughs> ผมดูแล้วนายทักษิณพูดเก่งจริงๆนะฮะ พูดถึงเรื่องการควบ ระหว่าง ดี แท็ก นะครับกับ อะไรนะ ดี แท็ก กับ อ้าวผมลืมเลยเนี่ยนะฮะอ่า True เออ พูดถึงการควบระหว่าง ดี แท็ก กับ True นายทักษิณก็มาพูดบอกว่าโอ้นี่นะถ้าเป็นผมนะ ถ้ามีชื่อนายทักษิณติดเข้าไปก็จะเป็นปัญหาแต่นี่ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร จะพยายามหยิบโยงกับเรื่องตอนที่ตัวเองขาย เอ ไอ เอส ใช่ไหมล่ะ นะครับ มันคนละกรณีกันนะทักษิณพูดให้มันจบหน่อยสิพูดให้มันครบสิ กรณีที่ออกมาต่อต้านนายทักษิณ เรื่องการขาย เอ เอส อะนะครับ ตอนนั้นนะครับ มันคนละกรณีกับการที่ ดี แท็ก เขาควบรวมกัน กับ True ในครั้งนี้ คนละเรื่อง ประเด็นของ เอ เอส ตอนนั้นน่ะ มันมีเรื่องหลักๆอยู่ก็คือมันไม่ได้ขายเฉพาะเรื่องคลื่นโทรศัพท์ นายทักษิณพูดไม่จบนี่ แทบจะไม่พูดเลยด้วยซ้ำไปมันขายทั้งดาวเทียมไง มันไปไกลกว่าเรื่องของการขายคลื่นโทรศัพท์ แต่นี่กรณีของ True กับ ดี แท็ก นี่เขาควบรวมกิจการของเขา แต่ของคุณคุณขายให้เทมาเซกอ่ะ ขายดาวเทียมไปเลยแล้วดาวเทียมนั้นน่ะชื่อมันน่ะคือไทยคม ชื่อนั้นมาจากไหนคุณกล้าพูดไหมล่ะ นายทักษิณกล้าพูดความจริงไหมล่ะ และที่เขาต่อต้านเขาออกมาประท้วงนายทักษิณเรื่องการขายเรื่อง เอ เอส ตอนนั้นน่ะไม่ใช่ประเด็นแค่นั้นครับมันเลวร้ายกว่านั้นก็คือ คุณพยายามหลบเลี่ยงภาษีไง มีการโอนหุ้นมีการจัดการทุกอย่างดำเนินการทุกอย่างเพื่อที่จะ หลบเลี่ยงภาษี คนที่รักประเทศ แต่หลบเลี่ยงภาษีเนี่ยมันฟังขึ้นไหม ในการที่คุณจะมาบอกว่าโอ้นี่ถ้าเป็นชื่อนายทักษิณมีทักษิณชินวัตรเข้าไปเกี่ยวข้องคงเป็นปัญหาไปแล้วแหละ ไม่ใช่หรอกมันคนละเรื่อง ทรูกับ ดี แท็ก เขาก็ควบรวมของเขาไป นะครับเป็นเรื่องของในเชิงธุรกิจแต่ว่าเอาละถ้ามันมีปัญหาว่าเป็นการผูกขาดหรือเปล่าอย่างไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าให้ดูให้ดีแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นการผูกขาด เพราะว่า เอ เอส เอ็น ก็มีหมายเลข อยู่ในการดูแล ในจำนวนที่ไม่น้อยเลย ผมจะไม่ลงในรายละเอียดหรอกครับว่าการที่ True กับ ดี แท็ก ก็ทำแล้วเขาได้อะไรอย่างไรหรือว่ามีเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวพันอย่างไรผมจะพูดแต่ประเด็นเดียวว่านายทักษิณชินวัตร นายพูดโกหก นายพูดไม่หมด นายโกง ชัดนะครับผมก็พูดอย่างนี้จริงๆนะครับ ทักษิณชินวัตรนายโกง โกงภาษีไง อย่ามาพูดนะครับว่าเอ้ยมีคนพูดชอบมาพูดนะครับว่าโอ้ยทักษิณเขาขาย เอ ไอ เอส มันเป็นธุรกิจของเขาอ่ะ เงินของเขาอ่ะ และเขาขายไปเนี่ยมันผิดตรงไหน เงินเขาลงทุน ดาวเทียมเขาก็ลงทุน ผมไม่ได้พลาดไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการลงทุน คุณลงทุนไม่แปลก คุณขายไม่แปลก ไม่แปลกนะครับ แต่ที่มันทุเรศ ก็คือคุณหลบเลี่ยงภาษี และเป็นการหลบเลี่ยงที่ใช้อำนาจรัฐในมือในการทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้น โอ้มาพูดในคลับเฮาส์พูดอย่างกับตัวเองนี่เป็นโอ้โหเทวดาเก่งเหลือเกินนะฮะ ก็หลอกได้เฉพาะ พวกตัวเองนะ หลอกได้เฉพาะคนที่เคยติดคุกมา หลอกได้เฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆที่ยอมสวามิภักดิ์เพราะว่าไม่อาจจะไม่มีข้อมูลหรือครูบาอาจารย์ที่สอนไม่ให้ข้อมูลอย่างแท้จริงก็หลอกไปเลยครับ แต่ผมเชื่อว่าหลอกคนไทย ส่วนใหญ่ของประเทศไม่ได้หรอกครับ พูดเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันเก่งเหลือเกินต้องแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้ แล้วตัวเองและพรรคพวกตัวเองเนี่ย เป็นรัฐบาลกี่ปี ตั้งแต่สมัยทักษิณชินวัตรมากี่ปี ตัวเองน่ะกี่ปี สมัครสุนทรเวชอีกกี่ปี แล้วเครือข่ายตัวเองคนในตระกูลตัวเองกี่ปี จนมาถึงยิ่งลักษณ์อ่ะ ต่อเนื่อง สืบทอดอำนาจ มันคือสืบทอดอำนาจเพราะคนในตระกูลทั้งนั้นเนี่ย ทำไมไม่ทำอ่ะ ทำไมมาเก่งตอนนี้ล่ะ ถามว่านายทักษิณชินวัตรเก่งไหม ผมผมคงไม่รู้นะเพราะผมไม่ใช่นักธุรกิจ แต่ความรู้สึกของผมก็คือว่า ถ้าเก่งแบบนี้ ประเทศไทยต้องการครับ ประเทศไทยต้องการคนเก่งครับ และผมก็เชื่อว่าประเทศไทยต้องการนายทักษิณชินวัตรจริงๆครับ โดยเฉพาะทางการต้องการตัวนายทักษิณชินวัตรมากเลยครับ เก่งๆแบบนี้อย่าไปเก่งที่ดูไบสิ น้องสาวก็เก่งก็อย่าไปอยู่ดูไบสิ เก่งๆแบบนี้กลับมาเมืองไทยเถอะครับ มาเถอะครับ อย่างน้อยๆเมื่อนายทักษิณกลับมา และมีความเก่งมีประสบการณ์แบบนี้ เข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะช่วยประเทศชาติเยอะมาก คุณทักษิณจะได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ที่ต้องขังที่เขาเดินทางผิด ที่เขาอาจจะไม่มีอาชีพ เขาไม่รู้จะประกอบอาชีพอะไรจนนำไปสู่การค้ายาบ้าง การปล้นชิงฆ่าบ้าง คุณทักษิณจะได้เข้าไปสอนเขา ไปอยู่ในเรือนจำไปบอกเขา ก็เก่งแบบนี้ก็น่าจะไปสอน ให้คนอื่นเขาได้สามารถยืนอยู่ได้ในสังคมไง กลับมาดิครับ ผมยังคงยืนยันนะครับว่าประเทศไทยไม่มีใครเขาไม่เขาเขาปิดกั้นการกลับมาของคุณนะ รอการกลับมาของคุณอยู่แล้ว ผมเองเนี่ยด้วยตัวผมส่วนตัวเลยนะฮะผมอยากให้กลับมา ยิ่งผมฟังเวลาคุณพูดอะไรในคลับเฮาส์เนี่ยว่าคุณเก่งมากแบบเนี้ย ถ้าเก่งแบบนี้แล้วไปอยู่ประเทศอื่นทำไมอ่ะ แล้วเก่งแบบนี้คนไทยต้องการนะ เรือนจำก็ต้องการ นะครับ มาติดคุกให้เรียบร้อย แล้วช่วยสอนคนในคุกให้เป็นคนดี สอนประสบการณ์มุมมองเข้าไป ทำตัวดีในคุกไม่นานก็ได้เป็นนักโทษชั้นดีชั้นดีเยี่ยม เดี๋ยวก็รับประทานอภัยโทษก็ออกมา ออกมาปั๊บ ก็จะได้บอกได้ว่า คนอย่างนายทักษิณชินวัตร เคยไปในทุกที่ เหนือจดใต้ ไม่เว้นแม้กระทั่งในเรือนจำโอ้ผมว่าพูดได้โอ้โหได้ใจเลยนะจะบอกให้ นะฮะ นะ กลับมาเลยนะครับ ติดคุกไม่กี่ปี ถ้าผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดกลับมาแล้วทำตัวอย่างผมบอกเนี่ย ช่วยในสู่สังคมเป็นครูเป็นเป็นฮะเป็นผู้ช่วยนะครับ ผู้ผู้คุมในเรือนจำเนี่ยเป็นผู้ช่วยเขาเนี่ยแล้วก็สอนนู่นสอนนี่ให้ความรู้เนี่ยนะครับ ไปเห็นปั๊บจะได้รู้ว่าโอ้ ที่ทำงานของกรมราชทัณฑ์ในเรือนจำเนี่ยมีห้องทำงานหลายห้องมากไม่มี air condition ใช้ ไปจะได้เห็นเขาว่าโอ้ห้องน้ำห้องท่าของเจ้าหน้าที่เองก็มีปัญหา คุกเอ่ยเรือนจำเอ่ยห้องน้ำห้องท่าเตียงนอนในเรือนจำมันมันไม่มีคุณภาพ แต่ทักษิณจะได้เอาเงินที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย มาสร้างประโยชน์ให้กับเรือนจำ แทนที่จะมาคิดแต่เรื่องการจำนำข้าว <laughs> อาจจะได้คิดเรื่องอื่น นะครับและทำตัวอย่างนั้นไม่นานก็ได้หลุดออกมาแล้ว นะหลุดออกมาเสร็จก็ มาทำความดีกับประเทศชาติ เชื่อผมเถอะ ถ้ากล้ากลับมาเหมือนที่คุณบอกว่าจะกลับมา ทางประตูหน้า ของ สุวรรณภูมิ มันจะถูกจารึกไว้จริงๆครับ มันจะถูกจารึกไว้ว่าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความเป็นลูกผู้ชายเป็นชายชาติทหาร กล้าที่จะต่อสู้ แล้วก็กล้าที่จะถูกลงโทษ และคุณออกมาพูดได้เลยนะคุณทักษิณคุณสามารถพูดได้นะครับว่าผมติดคุกแต่ผมไม่เคยยอมรับเรื่องเรื่องความผิดที่ผมพูดได้ แต่ต้องติดคุกก่อน นะฮะเหมือนกับพระไง พระบางรูป ที่ถูกจับสึก แล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เปล่งวาจาขอสึก นะครับแล้วก็บอกว่า แค่ตัวเองไม่ได้ครองผ้าเหลืองนะฮะแต่ยังไม่ได้สึกก็หลักการเดียวกันนะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้นี่นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเก่งแต่เฉพาะในคลับเฮาส์อ่ะ แล้วก็มีคนเป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งเป็นคนของตัวเองเนี่ย ชงกันไปชงกันมาเนี่ยผมว่า กลับมาเมืองไทยนะครับนะ ลองกลับมาสักทีจะได้ว่าพูดคุยจะได้มา อยู่นู่นมันไกลน่ะนะฮะอยู่ดูไบให้ได้ข้อมูลผิดๆเยอะเลยเดี๋ยวข้อมูลผิดๆมันจะแก้ปัญหาลำบากลำบนไอ้ที่เรียงทำผิดพลาดมาก็ก็รับไปเป็นบทเรียนนะ บอกว่าจะแก้รถติดภายในกี่เดือนก็แก้ไม่ได้นะครับ จะทำนู่นทำนี่ไอ้เรื่องราคาน้ำมันก็เหมือนกันไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย คนในตระกูลของ ชินวัตรไม่ใช่เหรอที่มาเป็น นายกรัฐมนตรีแล้วก็แก้ปัญหาราคาน้ำมันโดยการเอาเงินกองทุนน้ำมันนั่นแหละมาจัดการนะครับทำให้น้ำมันราคาถูกลงแล้วสุดท้ายก็สร้างหนี้สินให้กับกองทุนน้ำมันเป็นแสนล้าน แล้วใครเลยที่เขามาใช้หนี้ให้อ่ะก็คือรัฐบาลหลังๆที่ต้องมารับภาระหาเงินมาใช้หนี้ให้กองทุนน้ำมัน เอาเงินกองทุนมาใช้อ่ะง่ายครับ เพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรพูดความจริงกันหน่อยกันแล้วกัน นะฮะพูดความพูดความจริงกันนะฮะ <sighs> คุณกามาบอกว่าผมว่าแกลืมเรื่องความดีไปแล้วครับ <laughs> นะโอ้ลืมไปเลยใช่ไหมฮะ <coughs> นะฮะ เอาขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาทักทายกัน ดิฉันเรียกขับเฮาค่ะ <laughs> คุณพัชรี <laughs> มันขับเฮาบางกลุ่มไงขับเฮาบางกลุ่มเนาะบางกลุ่มเขาก็ขับเฮานะ คุณแอมมี่บอกว่าทักษิณเก่งแบบศรีธนญชัยโอ้ยนี่ยกย่องเลยนะให้เก่งแบบศรีธนญชัย <laughs> คุณอาสุมารีครับคนอย่างทักษิณไม่มีทางที่จะทำอย่างที่อาจารย์พูดได้เลยค่ะอ่านะไม่รู้สิก็อยากให้เขาได้คิด นะไม่งั้นก็ต้องหนีคดีอยู่นี่แหละ ทำน้องสาวติดคุกไปแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยดูสิดูเหมือนท่าทางจะพยายามผลักดันให้ลูกสาวตัวเองมาทำการเมืองเนี่ยไม่สงสารอนาคตลูกตัวเองเลยเหรอ เพียงจะหวังให้ตัวเองชนะ เป็นคนที่แพ้ไม่เป็น อยากจะเอาชนะ โดยที่ไม่สนใจอนาคตของลูกตัวเองเลยเหรอ ไม่สนใจว่าลูกต้องมีอายุอยู่บนโลกนี้อีกนาน แต่ตัวเองอีกไม่นานก็คงตายละเพราะว่าเลขเจ็ดละ นะฮะน่าจะคิดถึงคนอื่นบ้าง คุณอาภารัตน์สวัสดีนะครับนะฮะ ดูด้านหลังได้ครับคุณต่ายบอกถอนหายใจเลยอาจารย์ครับ <laughs> คุณเอกครับสันสันดานแก้ยากครับ <laughs> นะก็บางทีมันก็เป็นเป็นเป็นสันดานอย่างที่ว่า <laughs> แก้กันยากเหลือเกินนะครับ คุณอภิชาติบอกว่าคนคนนี้เลวจริงครับนะคุณสมปองเข้ามาแล้วสวัสดีนะครับเอานะครับวันนี้ ต้องกราบลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันพรุ่งนี้เออเล่าลืมเล่าให้ฟัง พรุ่งนี้ สิบนาฬิกานะครับผมมีโครงการนะครับที่จะนำเครื่องผลิตออกซิเจน นะครับ ขนาดห้าลิตรนะครับไปมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่วังน้ำคู แล้วก็จะนำนมนะครับ ไปมอบให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่วังน้ำคูด้วยพร้อมกับมาม่านะครับเพราะทราบว่าบางทีเนี่ยเวลาหิวขึ้นมาแล้วมีคนไข้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไม่มีเวลาไปทานข้าวก็กินมาม่าก็ยังดีก็เตรียมทั้งมาม่าเตรียมทั้งนมนะครับแล้วก็ เครื่องผลิตออกซิเจนไปสำหรับไว้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้เขาไปใช้กรณีที่คนไข้ต้องใช้ออกซิเจนหรือกรณีคนไข้ต้องกลับไปอยู่บ้านแล้วต้องใช้ออกซิเจน ไอ้ครั้นจะไปซื้อไอ้ถังออกซิเจนแล้วต้องไปเติมเนี่ยเดี๋ยวก็หมดครับเพราะฉะนั้นมีเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยเสียบปลั๊กเลยนะฮะแล้วก็ใช้ ไปจนกระทั่งสุขภาพดีขึ้นแล้วก็นำเอาเครื่องนี้กลับมาคืนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้คนอื่นยืมต่อนะครับก็ถือว่าเป็นเป็น อีกโครงการหนึ่งนะครับที่ต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนโครงการของเราเพราะว่าโครงการนี้เกิดขึ้นได้เพราะพวกเราทุกคนนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนทั้งกำลังใจทั้งแรงกาย ทั้งบริจาคเงินเข้ามาทั้งให้ดาวอาจารย์นะครับดาวที่ให้มาก็เมื่อแปลงมาเป็นเงินแล้วก็จะเข้าโครงการนี้นะครับวันนี้ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าดวง <laughs> โอเคครับโอเคครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา